สีเขียวเหลือบฟ้าหรือสีทองแดงเหลือบเหลืองของปีกแมลงทับมีความสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยสายพระเนตรและพระอัจฉริยภาพแห่งศิลปินของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนำมาสู่การนำปีกแมลงทับมาสร้างสรรค์สืบสานงานวิจิตรศิลป์อีกทั้งพระราชฤทัยที่ซาบซึ้งในคุณค่าและความงามแห่งศิลปะนำมาซึ่งการประสมประสานงานศิลป์ไว้ด้วยกัน ในพุทธศักราช 2525 ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงคัดเลือกโบราณวัตถุที่พระตำหนักต่างๆในพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงนำมาจัดแสดงณพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิตในโอกาสงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ครั้งนั้นทรงพบพระภูษาทรงสะพักอายุเก่าแก่กว่า100 ปีของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าผ้าทรงสะพักโบราณผืนนี้ปักด้วยปีกแมลงทับอย่างประณีตแม้เนื้อผ้าจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาแต่ปีกแมลงทับยังคงสภาพแวววาวเงาเหลือบอย่างสวยงาม การที่ทรงพบงานประดับปีกแมลงทับครั้งนั้นทำให้ทรงรำลึกถึงเมื่อครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานซึ่งมีผู้นำสิ่งของต่างๆมาถวายอันได้แก่ผ้าทอหมอนขิดผลไม้ดอกไม้ รวมทั้งบรรดาราษฎรได้เก็บปีกแมลงทับที่หมดอายุขัยตามธรรมชาติมาเรียงร้อยเป็นพวงทูลเกล้าถวายเป็นจำนวนมากจึงทรงมีพระราชดำริว่าหากนำปีกแมลงทับมาสร้างสรรค์งานประณีตศิลป์ก็จะสามารถสืบสานงานปักปีกแมลงทับแต่ครั้งโบราณไว้ได้จึงโปรดให้ตั้งแผนกงานตกแต่งปีกแมลงทับขึ้นที่โรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาหรือสถาบันสิริกิติ์ในปัจจุบัน งานประดับตกแต่งปีกแมลงทับมีความวิจิตรมากยิ่งขึ้นเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานแนวพระราชดำริให้ช่างตัดปีกแมลงทับเป็นเส้นที่ละเอียดและสอดสลับลายกับย่านลิเภาประดับตกแต่งกระเป๋าจากนั้นได้พัฒนาเป็นงานชิ้นใหญ่เช่นฉากปีกแมลงทับ ต่อมาได้มีการสร้างสรรค์ห้องปีกแมลงทับโดยนักเรียนสถาบันสิริกิติ์ได้บรรจงตัดปีกแมลงทับเป็นเส้นเล็กๆจากนั้นอาศัยความเพียรสานลงบนจักสานย่านลิเภาปรากฏเป็นลวดลายอันวิจิตรนับเป็นผลงานประณีตศิลป์ชิ้นเอก1 ใน 9 ชิ้นที่จัดแสดงในนิทรรศการศิลป์แผ่นดินครั้งที่ 6 ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต พระอัจฉริยภาพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการประสมประสานคุณค่าของศิลปะต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนี้ยังสะท้อนผ่านความงดงามอลังการด้วยงานศิลปะวิจิตรณโต๊ะเสวยในงานพระราชทานเลี้ยงแก่พระประมุขพระราชวงศ์ทูตานุทูตบุคคลสำคัญตลอดจนบุคคลที่ทำงานถวายดังมีตัวอย่างชิ้นเอกที่งดงามเช่นนกยูงทองเกาะกิ่งไม้เงินหางประดับแววมยุราเรือสุพรรณหงส์จำลองเครื่องเงินสลักอย่างละเอียดละออรูปไก่ ตุ๊กตาเด็ก ตัวละครในวรรณคดีจากไม้โมกมัน งานถมทอง งานเครื่องเงิน รวมทั้งปกพระกยาหารซึ่งมีพระราชดำริให้จัดทำขึ้นในหลายลักษณะปกไม้ฉลุลายทั้งลายพันพฤกษาดอกบัวเทวดา นางฟ้าสัตว์หิมพานต์หรือภาพจากวรรณคดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดที่จะพระราชทานคำอธิบายแก่บรรดาพระประมุขพระราชวงศ์และบุคคลสำคัญผู้เป็นพระราชอาคันตุกะถึงที่มาของงานศิลปะเหล่านี้อยู่เสมอว่าผู้เป็นช่างคือราษฎรสามัญที่ได้รับการฝึกฝนจากศูนย์ศิลปาชีพ การปกปักรักษาและสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ไทยให้เจริญรุ่งเรืองเหล่านี้ล้วนสำเร็จได้ด้วยความเอาพระทัยใส่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มุ่งทรงส่งเสริมเกียรติคุณของช่างศิลป์ไทยขจรขจายไปสู่นานาประเทศ